กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่ากลับมาพบมาพ้อกับบ่เตียงทอง มื้อนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยกับช่องบ่เตียงทอง channel เด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้ก็ บ่เตียงเห็นเด็กน้อยจักหาบมาหยังรุงตุ้งตุ้ยมาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โธ่ย่านแต่หน่อไม้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ ป๊า ด พิลึกอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย อืมโตสสบายดีล่ะ ขายหยังน้อนี่ ขายหน่อไม้ป๊าดบักหลายๆหนึ่งอันนี้เนาะพี่น้อง อ่ามาพี่มาพี่เดี๋ยวเราซื้อซอยก่อน อ่าไปมานั่งพี่ละมานั่งพี่ละบ่าวสิ อ๋อซื้อซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยหลายอีหลี <laughs> โอ้อ่ะลงปงลงก่อนล่ะปงลงก่อน อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะ <coughs> หลายอีหลีนี่ปลาหน่อไม้หยังล่ะอันนี้ หน่อไม้ไผ่ปลา พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไผ่ เบิ่งก่อนเด้อบาดนี้ สิมีเงินซื้ออยู่บ่บ่จ๊ะ
โอ้
<laughs> มากับบ่จันพี่น้องเอ้ยวันนี้กะ
โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
<laughs> เพิ่นเป็นตากล้องให้เนาะอ่า
อ่ามาพบ พบพ่ออันน้องน้อยขาย
แม่น ปลาโธ่ของอีหล่ามีหยังแหน่อีหล่า
หน่อไม้อีกแล้ว
มักพริกโอ้อันพูดเลยซะ หน่อไม้คือกันเอาฟังหน่อไม้มาเบิ่งดูฮะ อ่าเอาหน่อไม้ปอกแล้วบ่ตัวนี้ฮะ อ่าพี่น้องเอ้ย ขายเท่าไหร่ล่ะนี่ อืมเอามาเบิ่งดูฮะฝั่งนั้นก็ไม้ไผ่บ่น่ะ โอ้สิบพันคือกัน โอ้พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าก็มอมแมมบ่เลย เนาะอืม บ่ <laughs> ดีบ่อ๋อนะเอ้ยเพิ่นก็ซื้อซอย กุจีกี่ปูม อืมไผไปหาล่ะนี่ อ่าเบิ่งหมอน้อยนี่เบิ่งแล้วบ่าวสิหนีไม้เด้อ อืมเจ้าชื่อหยังนี่ล่ะ
ชื่อนางเวลา
วีลาอายุจักปีล่ะจำได้บ่
โดย ว่าได้
บ่จื่อบ่
โดย
อืมเจ้าได้สละเจ้าชื่อหยัง ฮะ ชื่อเล่ อ๋อก็เล่เล่ชมชื่ออีรอเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ อืม นั่งนั่งงงในดงหน่อไม้ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่เตียงก็ว่าจันซื้อซอย
อืม
ตัวเท่าไหร่แล้วบ่จัน
โอ้บ่บ่จัน
สองสามแสนแล้วบ่จัก
แม่นน่าสิฮอดอยู่
ป๊า
เมื่อกี้นี่ก็แสนปลายเนาะ
แสนปลายบ่เตียงซื้อซอยก็แสนห้า
บ่จันซื้อ
สามแสนปลาย
เออสนับสนุนน้องน้อยเพิ่นเนาะ
แต่มันก็อดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยถ้าพี่น้องมาเห็นสิอดได้บ่แบบนี้เนาะ
อืม
หน้าตาชะลุชะลอนอยู่พี่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาขี้บาป อีหล่าอีหล่าชื่อเล่นี่เล่สมชื่อดิขอโทษเด้อนะแต่อายุจักปีล่ะ
อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเข้าโรงเรียนแล้ว
โดย
อืมจะไปหาเองบ่หน่อไม้หน่อตอก
โดย
อืมอีหล่าก็เข้าโรงเรียนแล้วบ่
โดย
เข้าเข้าปหยัง
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
โดย
อีหล่านี่ได้ใช้ปหยัง
ปห้า
ปห้าโอ้โดยเอ้าอ่าของไผอันนี้ของกุจี้ของของหน่อไม้บ่
อืม
มักเพชรอ๋อ
เฮ็ด โดยโดย
อันนี้ธงเท่าไหร่ล่ะ
สองสิบ
ธงสิบพัน แม่น ยังอีกสิบพัน <laughs> ขายได้แล้วก็ได้ เพิ่นก็ซื้อกุจี้ช่วยพี่น้องนี่เนาะโอ้ ยังอีกของกุกุอ่าจิจี้เจ้าไปขุดเองบ่ล่ะ
โดย
อืม อีหล่านี่ชื่อหยังซะนี่
นางแสงดาว
แสงดาวจักปีแล้วอายุจักปี
อายุเก้าปี
เก้าปีเข้าโรงเรียนแล้ว
โดย
เข้าปหยังนี่ล่ะ
ปสอง
ปสองแล้วหมอนี่ปหนึ่งบ่หมอนั่นเด้ซะ
โดย บ่ได้เข้า
ปสาม
ปสามบ่จักปีเจ้าน่ะ
โรงเรียน
อายุสิบปี
สิบปีเจ้าชื่อหยังล่ะ
ชื่อนางนง
ชื่อนางนุ่ม
โดย
โอ้โดยโดยเอ้ยโดยโดยโดยอะ ของ
เออ
ขอบใจ
กุจี้พี่น้องเอ้ย
คือจี้
<laughs> เอ้ยเพิ่นสินั่งใกล้ๆร้านค้าเพิ่นนี่เนาะเนาะเพิ่นก็เอ่อร้านค้าเพิ่นเอ่อเพิ่นมาซื้อซอย เอ่อเพิ่นก็
อดบ่ได้เพิ่นเห็นไม่งาม
อดบ่ได้ เพิ่นเห็นเพิ่นก็สงสารนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากซื้อซอยแน่เนาะ โอ้ อืม นี่ก็สิบพัน หรือว่า ประมาณสามสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย ในณตอนนี้เนาะจะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะนี่
ยัง
ยังให้ได้กินซ้ำ
โดย
ป๋อพี่น้องเอ้ย จักโมงเลย สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วว่าจัน
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่
จะไปหาเองบ่ล่ะ
โดย
โดย
โอ้ ไปหานี่จักโมงจะไปหา
หกโมง
หกโมงเช้าพู อันนี้ของไผของมันเลยบ่นี่
โดย
ป๋อ เก่งดีเลยพี่น้องเอ้ย จะไปขายเบิดมื้อนี่ได้จักพันแต่ละมื้อนั่นล่ะ
บางเทื่อสิบบางเทื่อเช้า
บางเทื่อสิบบางเทื่อเช้า สิบเช้าพันนี่นะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายเนาะ โอ้ ตายตายตายแบบนี้ ลุบแปลุบแปดแล้วพี่น้องก็ย่างมาบักไก่เนาะ นี่นอนนอนนี่นอใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ถ้าบ่เตียงจำได้นี่ สำหรับบ่เตียงตั้งแต่บ่เตียงยังน้อยนี่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้หาหยองามๆสินี่ญาติกันอึกทึกเลยพี่น้องเอ้ยหาล้นหาหมุน อ่าน้ำปักหัวอึกทึกเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ง่ายบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย ว้าอันนี้นี่ขาวนี่ก็เพื่อสิล้นหาได้นี่ยากบ่ล่ะไปหานี่
โดย
โอ้พ่อแม่เจ้าไปใช้จะบ่ได้ไปหาซอยบ่
ออกสวน
ออกสวนเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย เจ้าหาเงินนี่อ่าเจ้าขายได้เจ้าไปซื้อหยังอีหล่ะเจ้าอยากได้หยัง
ชื่อเขา
ซื้อข้าวกิน
โดย
อ่าซื้อข้าวอีกแล้วบ่มีข้าวบ่เฮือนเจ้าน่ะ
โดย
เดี๋ยวจะได้สิถามทีละคนก่อนอีหล่ามีมีข้าวอยู่บ่เฮือนเจ้า
บ่
บ่มีข้าว
โดย
เจ้าไปขายนี่ก็ไปซื้อข้าวกินบ่นี่
โดย
โอ้อันเฮือนเจ้าบ่ได้มีนาบ่ซั่นล่ะ
มี
ฮะ
มีแต่อึด
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อล่ะเดี๋ยวเด้ออ่าเจ้าบ่มีนาบ่ มีอยู่
มี
แต่ว่าอึดข้าว
โดย
มันมันบ่หลายบ่
โดย
โอ้ได้ปีหนึ่งจักสอบล่ะ
ในปีหนึ่ง ห้าสิบสอบ
ห้าสิบสอบ ห้าสิบสอบยังบ่พออยู่
โดย หลายคน
หลายคน
โดย
ปอพี่น้องบ่เตียงนี่กินปีหนึ่งบ่ได้เบิดได้ครอบครัวบ่เตียงห้าสิบสอบนี่ อ๋อจักคนจักจักอ่าจักคนครอบครัวเจ้านั่นแหละ
สิบสองคน
สิบสองคนจะพอแล้วซะ โอ้มีไผแน่พ่อแม่
มีแต่แม่ พ่อเสียแล้ว
บ่พ่อเสียแล้ว
โดย
บัดที่เหลือได้ใช้ไผคือหลายแท้ล่ะ
เอื้อย อ้าย น้องหลาน
เอื้อยไอ้น้องเจ้าฮะ
โดย
ปอ สิบสองคนมันก็แม่นแหล้วพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งในหั้นก็คือ อ่าพี่น้องชาวลาวเรานี่ผู้ที่เพิ่นแบบว่าบ่ค่อยมีปานใดแน่คำสิเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กินแต่ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าบางคนอาจจะว่าคนในเมืองอาจจะว่าป๋อคือกินข้าวเปลืองแท้พี่น้องเอ้ยแบบว่า ข้าวตั้งบักหลายสอบไปสิสมมุติว่าสมมุติว่าข้าวข้าวสารกระสอบหนึ่งนี่ อ่าครอบครัวหนึ่งนี่เพิ่นบ่ได้กุ้มได้พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวสข้าวสารห้าสิบโลนี่พี่น้องเอ้ย บัดนี้อ่ามีพี่น้องหลายคนมาถามว่า สำหรับแม่กินอยู่ต่างประเทศนี่สอบหนึ่งได้สองสามเดือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อันนั้นน่ะบ่เตียงคิดว่าน่าจะเพิ่นอยู่ในเมืองในนาแหละ บัดนี้อ่า เออนั่งรถล่ะนั่งรถเออนั่งรถสบายบัดนี้แหละเพิ่นจะกินอย่างอื่นไปนำเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อไปกินชิ้นดาดบางเทื่อไปกินหมูกระทะบางเทื่อไปกินอ่าบุฟเฟ่ต์นู่นนี่นั่นกินข้าวต้มขนมอะไรก็แล้วไปนำก็บ่เปลืองข้าวพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าน้องเพิ่นนี่แต่ละครอบครัวนี่ คือ กินแต่ข้าวเป็นหลักเพราะว่าข้าวนี่เป็นอาหารหลักเพิ่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นไปขายนี่ได้เพิ่นก็ไปซื้อข้าวเมื่อแล้วก็กินจ้ำแจ่วจ้ำเกลือไปนะพี่น้องคือเอาข้าวเป็นหลักเลยมันก็เลยเปลืองเนาะบ่คือคนในเมืองคนในเมืองน่ะกินข้าวต้มขนมกินนู่นกินนี่ไปกินผลไม้รากไม้ซื้อกินนู่นกินนี่ก็แล้วข้าวไปบ่ได้กินข้าวเลยก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาเหตุที่บ่เปลืองเนาะอ่ะอีหล่านี่ครอบครัวสิบสองคนเจ้าได้อันน่ะครอบครัวจะมีจักคนล่ะฮะ
เจ็ดคน
เจ็ดคนพ่อแม่เจ้าก็ยังบ่
โดย
อ๋อจะมีเอื้อยมีอ้ายบ่
โดย
อ๋อเจ้าเป็นเจ้าเป็นน้องหล่าบ่หรือมีน้องอีกบ่
มี
มีน้องอีกอ๋อน้องเจ้ายังน้อยบ่ล่ะโอ้โดยโดยโดยอ่าของอีหล่านี่ได้ซะจักคนครอบครัวเจ้า
ห้าคน
ห้าคนอ๋ออันพ่อแม่เจ้าก็ยังเบิดบ่
ยัง
อ๋อน้องเจ้าก็มีบ่
มี
มีอีกอ๋อยังน้อยบ่น้องเจ้าน่ะ
น้อยคือกัน
กินนมอยู่บ่ล่ะ
น้อย
บ่ได้กินจักปีน้องเจ้า
สี่ปี
สี่ปีโอ้ของอีหล่านี่ได้ซะ
แปดแปดคน
แปดคนพ่อแม่เจ้าก็มีบ่
โดย
อ๋อเจ้าอันน่ะเป็นคนที่เท่าใดล่ะอ่าที่สามบ่
ที่สาม โดย
อ๋อน้องจะมีจักคน
สี่คน
น้องยังมีอีกสี่คนน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยป๋อยังน้อยๆอยู่ก็มีบ่ยังกินนมอยู่ก็มีบ่น้องเจ้าน่ะ
บ่
อ่าเลิกนมหมดแล้วโอ้แต่ละครอบครัวเจ้าก็เจ้าก็อึดข้าวคือกันบ่ล่ะ
โดย
อืมไปซื้อข้าวกินบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้เจ้าก็ไปซื้อข้าวบ่ล่ะอืมไปซื้อเจ้าสิเฮ็ดได้ได้บัดนี้อีหล่าก็ซื้อข้าวคือกันบ่
โดย
เจ้าสิเฮ็ดได้เจ้าซื้อบัดนี้เจ้าหาเมือบ่นี่ฮะสมมุติว่าเจ้าไปซื้อเอาข้าวนี่เจ้าสิเอาเมือได้ใด
ห้า
หาบเอาโอ้พี่น้องเอ้ยในห้างนี่บ่มีบ่ข้าวนี่เนาะซื้อให้เราโอ้บ่เตียงก็พลาดอย่างแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อข้าวกระสอบละห้าโลที่รถไว้เนาะมันเบิดพี่น้องเอ้ยมีอยู่ดอกแต่มันเบิดโอ้เจ้าไปซื้อแต่เก่าน่ะโลเท่าใดล่ะอยู่พี่ข้าวฮะเจ้าซื้อเทื่อเทื่อละจักพันข้าวสิบสองพันโอ้สิบสองพันนี่ได้หลายบ่ได้เต็มบ่ถุงอันนี้เต็มโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเสียดายบ่มีข้าวให้เพิ่นเพราะอึดข้าวได้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเออเจ้าไปซื้อในตลาดนี่บ่เออเพิ่นขายในตลาดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาแต่บ้านกลางไม้ทั้งเบิดนี่เนาะเราไปขายหน่อไม้เบิดแล้วก็ซื้อข้าวในตลาดนี่แหละออกมาเมื่อสู่พ่อสู่แม่กินเนาะโอ้ เอามาระบ่าวสิซื้อซอยบัดนี้ นับมาห้องห้องอีหล่านี่ระบ่าวสิซื้อซอย ของเจ้าจักถุงล่ะ ห้าถุงพอดีเลย อ่าเบิดเลยใช่พี่น้องไอ้บัดนี้เนาะอืม เจ้าไปขายนี่ก็เจ้าบ่เจ้าบ่อยากกินบ่ข้าวต้มขนมล่ะ อยากกินอยู่ โอ้เดี๋ยวระบ่าวไปเอาขนมมาให้เจ้ากินกันเด้อเถอะเด้อ อ่าโดยพี่น้องเอาขนมมาให้เพิ่นกินก็ มา โอเคพี่น้องเลย อ่ะอีละ <laughs> นกมือก่อนแหละเออปั่นกันกินเด้อเบิ่งระบาวสิแบ่งให้ยันเจ้าบ่แบ่งกัน ฮะ ระบาวสิแบ่งให้เด้อ อืม เอา ถือเอาเออใส่กระตาเจ้าให้เด้อ เออเมื่อชูน้องกินเด้อล่ะเด้อเอาอีละ อ่า เอาอีละเมื่อชูน้องเจ้าเด้อ อืม เอาเอาเบิดถุงเด้ออีละ โดย อ่ากับนมกะ โอ้ผู้ใดมีน้องหลายกว่าหมู่ ใครมีน้องหลายกว่าหมู่
มีน้องสามคน
<laughs> เออเอาอีละเอากินห้องท้องก่อนเด้อ กินห้องท้องก่อนเดี๋ยวเจ้าจังอ่าไปไปกินข้าวเออเพราะว่าเราทั้งท่านได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินขนมกับนมนี่แหละห้องท้องกันล่ะเอา อ่า เอาเฮ็ดได้ก็ไอ้ล่ะเอาสองอันเด้อ อ่าเจ้าเจ้าก็มีน้องบ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเหลืออันเดียวแล้วบ่บ่เตียงสิให้ไผบัดนี้ให้อีดาน้อยเนาะเพิ่นมีน้องเอาล่ะเอา
แต่ผู้นี้แหละเพิ่นมีน้อง
เออ โอ้ยบาดนี่ อ่ะบ่เตียงก็สิซื้อซอยก่อน สนับสนุนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อดบ่ได้ดอกถ้าให้พี่น้อง มาเห็นก็คือกันนะพี่น้องคือกันกับบ่เตียงเนี่ยเนาะสิบ่ซื้อซอยนี่อดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นไปบ่ได้เนาะ เพิ่นแบบเจ้า อ้าวของอีหล่านี่ จักถุงล่ะ หน่อไม้หยังอันนี้น่ะ
หน่อไม้ไผ่
ไม้ไผ่ อ่า พี่น้องของอีหล่าห้าถุงของเจ้าเลยล่ะ สี่ถุงเอามาเบิดนี่แหละเอาเบิดนี่ อ่า ฮะ อันนั้นของของอีหล่านะบ่ เออเอามาเอามาเบิดนั่น เอ
<laughs> นี่ก็ผมจะได้นี่
อ ถุงเท่าไรนี่ห้าพันอันนั้น
ห้าเนาะ
อืม อืม <laughs> พี่น้อง กินแต่หน่อไม้แล้วแบบนี้ แต่ที่จริงบ่เตียงถามว่าบ่เตียงก็ อ่า ยากบ่ก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องจะกินอยู่มันก็บ่กินหลายขนาดนี้คือหนึ่งมาบ่บ่เตียงซื้อมานี่พี่น้องเอ้ย ซื้อนี่ก็คือซอยน้องเพิ่นนำ แล้วก็บ่เตียงซื้อไปก็แบ่งให้พี่ให้น้อง เนาะให้เพิ่นนำคือเอาไปแจกต่ออีกนะพี่น้องบ่เตียงซื้อไปแล้วก็ไปแจกให้พี่ให้น้องให้ หมู่คู่กินต่ออีกเนาะบ่เตียงก็บ่ได้เอาไปกินเบิดหรอกอันนี้มันหลายโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของอีหล่าจักพันไล่มึงนู่นล่ะ หือ เท่าไหร่ เท่าไหร่ของอันนี้อันนี้จักถุง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าพัน อ๋อห้าสิบห้าของอีหล่านี่เนาะ อ่า ของของเจ้าเด้ สี่สิบพันของอีหล่าเด้ ฮะ ห้าสิบพัน อ่าของอีหล่านี่เท่าไหร่ใช้อันนี้สองถุงบ่สิบพัน มีหมักพริกพร้อม
โดย
หมักพริกนี่ถุงเท่าไหร่นี่ล่ะ
ถุงห้าพัน
ถุงห้าพันเอามาไล่มาเบิ่ง <laughs> เอาเบิดนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอเครับเบิ่งดู
สี่สิบ
สี่สิบห้าสิบพอดีเลย
โดย
ห้าสิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบห้าหมอนะ ป๋อ <laughs> เลี้ยงอันทางหลังอันนั้นล่ะ
ถุงยาง
ถุงยางเบิดเลย เสียวอีกก็เบิดเลยมีแต่ไปค้านเพิ่น ตู้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันมันก็ได้ได้ลายได้เนี่ยเบิ่งฮะ จะได้ได้สิบพันบ่ หกสิบแล้วมื้อนี้อีหล่าได้ช่ะ โอ้ชาวพันเลยได้หกสิบคือกันพี่น้องเอ้ยอีหล่าท่านได้ได้บ่ ท่านท่านได้ได้ขายบ่มื้อนี้ขายแล้ว ยังท่านได้ขายพี่น้องนี่เนาะ เออเอ้า นี่แหละบ่เตียงก็ซื้อไปแล้วก็ ไปแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งแบ่งพรรคแบ่งพวกพี่น้องเอ้ยแบ่งทีมงานนี่แหละกินนำกันเนาะต้มแล้วก็ ไปให้เอ่อนักเทื่อบ่เตียงเจอคนที่เพิ่นบ่มีกินก็บ่เตียงก็สิเอาให้ไปว่าซื้อซอยน้องเพิ่นแล้วก็ไปแจกต่อหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็อ่าโอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละ
ฝนก็กำลังมา
ผลมาเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่มีบ่เฮ็ด
เฮ็ดยังบ่ออกบ่ล่ะ
โดย
เออ กินนมมาแหละเด้อล่ะเด้อ เออไปก่อนเพราะว่าเอ่อ ข้าวอ่าที่ท่านได้กินนี่ เสียงรถไถดังอ่าที่ท่านได้กินนี่นะข้าวข้าวเช้าบ่หรือข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงอ๋อก็ธรรมดาเนาะคิดว่าท่านได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ยังทันได้เที่ยงพี่น้องก็สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้เนาะก็พอดีแหละเดี๋ยวเราเอาเงินให้นี่ก็เจ้าก็ไปพากันกินเด้อหรือว่าอันนั้นก็กินนมกับขนมก็ได้แล้วก็ซื้อในอยู่ในกินเมื่อเมื่อเมื่อต้อนน้องต้อนนุ่งเจ้าหั่นแหละเด้ออ่าโดยพี่น้องเอ้ยครับเพื่ออ่ะเคยมีอยู่บ่ล่ะเจ้าไปขายแล้วบ่เบิดมีบ่
มี
อ๋อแล้วเฮ็ดเจ้าเฮ็ดได้ใดบัดนี้
เอามาต้ม
เอาเมื่อกินคือเก่าขายหาบไปหามาเมื่อยเลยนะพี่น้องไปหามาเพื่อสิได้นี่ก็บ่แม่นง่ายบัดไปขายก็บ่เบิดอีกเคยมีบ่ล่ะไปไปขายแล้วเพิ่นต่อนี่สองถุงนี่ สิบห้าพัน
เคย
เคยบ่เจ้าก็หลุดบ่
ลุก
หลุดอีกเลยพี่น้องต่อเพิ่นอีกได้นี่เนาะเห็นเป็นแต่สงสารขนาดนี้ก็ยังต่อเลยพี่น้องไอ้ผู้ต่อก็ได้โอ้แสดงว่าถ้าให้เจ้าไปขายเองนี่บ่ได้ดอก ห้าสิบพันเบิดนี่แม่นบ่
บ่
อ่าได้ได้เท่าไหร่ล่ะ
ใบประมาณสามพัน
ประมาณ สามพันเบิดนี่ <laughs> แต่ละคนนี่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่พอสิช่วยมานี่เจ้าบ่ได้ขายกระทง ห้าพัน เจ้าก็ขายบ่นี่อันดีพี่น้องเอ้ยอ่าคือไปหามาเมื่อยเนี่ยเอาไปขายเพราะเลาะหาบเลาะไปเลาะมาเลยมันสวยสวยแล้วหิวข้าวหิวน้ำจากเมื่อแล้วบัดนี้บ่ได้ขายครั้งแรกเพิ่นขายถุงสิบลดลงมาถุง ห้าพัน กีบลดลงเป็นครึ่งผู้พี่น้องนั่นคือสามถุงนี่ สิบพัน พร้อมเนาะอ่านั่นคือเบิดนี่นี่ได้เงินบ่ฮอดแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้น่าเห็นใจน้องเพิ่นเนาะดุมันขยันเพียรแต่แบบว่าโอ้มันบ่คุ้มค่านะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะซะละบ่าวก็สิเอาเงินซื้อซอยเจ้าก่อนเด้อล่ะเด้อเอ้าอ่าโดยลงมือเอาแน่โดยเดี๋ยวเจ้าไปซื้อข้าวกินเด้อล่ะเด้ออืมซื้อก็จะบ่ซื้อหลายแหละเพราะว่าซื้อหลายก็สิหาเมื่อบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> น้อยๆนึงเนาะนักโพดได้ข้าวสารเอาล่ะเอาโดยอ่ะเอาห้าสิบห้าของเจ้าเนาะอ่าโดยอ่ะเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะอ่าไปอีลาบัดนี้เจ้าสิไปไสบัดนี้เบิดแล้ว <laughs> ไปตลาดบ่อ๋อไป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 เดินทางปลอดภัยเด้อโดยโดยโดย
ที่เข้าบ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็โอ้น้องเพิ่นก็ย่างไปตลาดพู้นแหละตลาดก็บ่ไกลใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดอ่าในชุมชนเนาะในตลาดเชตม่วงนี่แหละเพิ่นก็ไปไปขายแล้วก็ไปซื้อข้าวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ที่จริงให้เพิ่นไปขายเองน่ะบ่ฮอดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบพันน่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอยากได้ซาวพันหรือสามสิบแต่ละคนบ่เตียงก็ให้คนละห้าสิบห้าสิบเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นไปซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนมให้ลูกเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้น้องเนาะบ่แม่นลูกดอกเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อมีมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้น้อยผู้ใหญ่เนาะก็โอ้บ่เตียงก็เป็นตาสงสารเพิ่นผูกบ่จันบ่ได้หลายแท้น่ะ
มาช่วยน้องน้อยเพิ่น
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ให้บ่จันนะฮะหิ้วไปไว้ปะไว้รถได้พี่น้องเอ้ยป๊าโต้พี่น้องเอ้ยอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะทางเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางอ่าสิงคโปร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อโหเต็มรถอะยะ <laughs> โอ้โธ่กินแต่หน่อไม้พี่น้องแต่บ่เตียงก็บ่ได้ซื้อกินดอกเนาะอ่ากินเองก็ดำทงสองทงนี่ก็พอแล้วพี่น้องนี่ก็ไปฝากพี่ฝากน้องก็ไปไปแจกต่อหั้นนะบ่เตียงซื้อนี่แล้วก็ซอยน้องเพิ่นแล้วก็ไปแจกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นทางเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงแบบว่าไปซอยไผก็ซอยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะที่เบิ่งแก่สมมาพาควรพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็โอ้สมมาพาควรแหละเนาะที่ซื้อซอยน้องซอยนุ่งเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนดุมั่นขยันเพียรเนาะเด็กน้อยเด็กเล็กแต่ว่ารู้จักทำมาหากินได้พี่น้องเอ้ยปาโต้เนาะก็ยังดีกว่าไปซอยคนขี้คร้านนอนตะเว็นพี่น้องเอ้ยบ่เตียงบ่เอาแบบนั้นเนาะต้องซอยสนับสนุนคนทำมาหากินเด็กน้อยแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเสื้อผ้าเพิ่นก็มอมแมมอยู่รอบหน้าบ่เตียงก็สิเอาเสื้อผ้ามาไว้ถ้าให้เพิ่นแจกให้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้น่าสนับสนุนพี่น้องเอ้ยแบบนี้บ่เตียงคิดเห็นสภาพตอนบ่เตียงยังเด็กน้อยๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ลำบากกากกำหาแบบนี้แหละเนาะก็บ่ได้มีรถมีรางขี่คือคุมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สู้ซนเฮ็ดงานลำบากมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้รถได้รางขี่ทุกมื้อนี้ก็เนาะบ่เตียงคิดเห็นเลยสภาพว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยโอ้ก็ถือว่าเอ้าสนับสนุนน้องเพิ่นไปนำกันรอบหน้ารอบในบ่เตียงขึ้นมาอีกก็สิสนับสนุนน้องเพิ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอยากสนับสนุนแบบอ่าเด็กน้อยแบบนี้ก็อ่าติดต่อเข้ามาหาบ่เตียงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีอีกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่คนอ่ายังขาดแคลนแล้วก็ขาดข้าวขาดน้ำยังต้องไปหาหน่อไม้หน่อตอกมาแลกข้าวแลกน้ำแบบนี้ก็พี่น้องเอ้ยโอ้น่าสนับสนุนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าแต่ในมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับบ่เตียงและทีมงานหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ อ่าพี่น้องให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกเลยเนาะยุบยับยุบยับมาเลยพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืดฝนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเหมาซอยน้องเพิ่นเบิดเลยซะเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านฝนตกค่ำน้องเพิ่นเอาจังไดก็มื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ